ก่อนรอก่อนเร็ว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 
โอ้ยถูกรางวัลที่หนึ่งเด้อ
โดยเฉพาะพุทธ
สาธุ โซ่โซ่
ชาวพุทธ
โอ้ทุกคนเด้อ
นะครับโดยเฉพาะชาวพุทธนั้นจะเป็นสุภาพนะครับ ที่เราจะหลีกเลี่ยงไม่ได้
แล้วสิ
พุทธศาสนานั้นถือว่าเป็น
แล้วก็ไปเอิ้นเอาตัวลูก
สิ่งที่ยึดเหนี่ยวเราชาวพุทธนะครับยึดเหนี่ยวเราชาวพุทธ
ให้พี่น้องเจ้านะเอาไปฝากนะ
ตั้งแต่ บรรพบุรุษจนถึงปัจจุบัน เป็นการ รักษาไว้ซึ่งประเพณีและสืบทอดพระพุทธศาสนา
ได้อยากเข้าความยิ้มสวย
ซึ่งเราจะเห็นว่าพุทธศาสนานั้นเกิดขึ้นมาตั้งแต่ 2,568 ปีที่ผ่านมา คำว่า 2,568 ปีนั้นนับหลังจากที่พระศาสดาของเราหรือว่า องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นปรินิพพานแล้วนะครับนับเป็นพ.ศ. 1ท่านนั้นพระชนมายุได้ตั้ง 80 ปี ท่านประกาศพุทธศาสนานั้น 45 พรรษา พรรษาสุดท้ายหลังจากที่ท่านดับขันธปรินิพพานมาแล้ว 1 ปีก็ นับเป็นพ.ศ. 1 นับเป็นพ.ศ. 1 นะครับหรือว่าพุทธศักราช ตามจริงแล้วศาสนาพุทธศาสนานั้นเกิดก่อนทุกศาสนานะครับ แต่ก่อนนั้นมีแต่ลัทธิต่างๆ
1 2 3พร้อมแล้วบ้านนี่พร้อมแล้วบ้า
พร้อม
คือว่าเส้นสองไป
พร้อมหลายอ้าว
เออ เส้นกลางเลย
พร้อมแล้วเนาะ 1 2 3ชยันโตโพธิ
ยะโมเลสา ทโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยาสุชยัง ภะเลอปราชิตปัลลังเกสีเสปะทวิโปคะเลอภิเส สัพพพุทธานังอาคาปะโตปะโมทติ สังฆังสุมังคลัง
สุปทาตังสุ ทิตังสุโนสุโน สุปทาทินังกายกรรมังวาจากรรมังปทาทินังปทาทินังมโนกัมมังปณิทิเตปทาทินาปทาทินานิกาตว
ตเท ภาคิเน
มังคลังสุปปาทัง โสทิตังสุปโนสุโมโหโต สุเยตังธัมมจาริสุป
เฮ้ย โอ้โห
กายกรรม
เออเออ
ฮอดแล้ว ฮอดแล้ว ครับพอได้จ้ะ
สุดท้าย
ปทักขินาปทักขิ ญาณวันนาพันตาเท
ตังสุโหติตังสุขโนสุโมโหโตจะสุเยทังธรรมจาริสุปทาคีนังยะกัมมังวาจากัมมังปทาคีนังปทาคีนัง ปฏิเตเตปทาคีนาปทาคีนานิกตวานรพันตเท ปทาคีเน ชัยโยสาธุเจริญพรวันนี้มาที่วัดดอนมนเนาะ มายกฉัตร นี่บรรยากาศ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ มาร่วมงาน นั่น เมืองดีๆเด้อแต่2567บ่ เยอะกว่า567บ่ เออ ก็ขอเจริญพรอนุโมทนาบุญกับเจ้าภาพ วัดดอนมน วัดบ้านอาตมาเอง ก็เลยเป็นการแห่ เอาด็อกเตอร์เนี่ยด็อกเตอร์ นี่ก็ต้องการแห่ต้นเงิน ญาติโยมทั้งหลาย โอเค <laughs> มหาสนอง
ครับรอบแรกนะครับรอบแรกเกือบจะพร้อมนะเกือบจะครบแล้วนะครับรอบแรก เอาเชิญครับเชิญเชิญ จะเอาไงครับนำหน้า คุณ สุกัญญาครับคุณสุกัญญาครับประธานใหญ่ไม่เป็นไรนะครับยกให้คุณ ครับเชิญครับเชิญนะครับรอบที่สองครับ กรรมการอยู่ไหนเนาะกรรมการชุมชนดอนมนเนาะ กรรมการชุมชนอยู่ไหนเนาะ ก็คงจะอยู่ด้วยกันนี่แหละนะครับทุกคนก็มี ครับครบรอบ3รอบแล้วก็จะเข้าไปตั้งทางด้านหน้าอาสงฆ์นะครับทางหน้าอาสงฆ์ เจ้าภาพแต่ละเจ้าภาพต้นพระป่าสามัคคี จากนั้นก็จะได้พร้อมกันไหว้พระรับศีลนะครับประธานในพิธีวันนี้ก็คือคุณสุกัญญาที่ประชาสัมพันธ์นะครับ
เมื่อวานค่ะแม่ใส่คำเว้าอย่างเดียวฟังแล้วมันบ่สนอหู
ฮักฮัก
ขออภัยนะ
ฮักแม่ บ่สิคุยกับแม่อยู่เด็กเขาบ่ได้เอาไป
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอ้โอเคโอเคผมสิได้ให้เขายิ้ม
แม่ไม่เป็นไรนะ
เออโอเคโอ้ย
ให้เขายิ้มคือเด็กมันไปดื้อมันไปดึงอยู่แถวนั้นไงแล้วเมื่อเช้าวานนี้แม่ก็รีบพ่อหาบ่เห็น
เห็นบ่
เพิ่นให้เพิ่นหามื้อนี้เพิ่นซอกหา
เขาบ่ได้เอามาอีหลี
ไม่ได้เอาไปก็คือไม่ได้เอาไปแม่ถามซื้อๆแม่บ่ได้มีเจตนาหยัง
โอ้ เออฝาก เราเป็นคนศูนย์ แม่บอกว่ารับสารภาพ
ไม่ถามบักลาน้อยดูแม่ว่าน่ะไม่ใช่คำเมาน่ะ
บ่
ถามบักลาน้อยมันจิบดูมันดื้อมันไปนอนนั่งอยู่เรื่องหัวเตียงมองลิ้นชักกันน่ะไอ้พ่อก็หาบ่เห็นพ่อก็วุ่นวายแม่เนาะแม่ก็ค้าเลี้ยงหลานเลี้ยงไอ้สองมันนั่นน่ะแม่ว่าเป็นหยังของ
บ่ทางที่ก็คิดอยู่โอ้ยมันคือจะไปขึ้นซอขึ้นศาลเนาะโอเคโอเคสบาย
บอไม่ต้องคิดอะไรเด้อแม่น่ะไม่มีอะไรนะบอกพระหนุ่มนะ
ว่าอยู่แม่แล้วนิสัยดีแล้วจะมาจับจังได๋มัน
ไม่ แม่ไม่มีอะไรคือเขาร้องขึ้นโวยวายเลยเอาแม่ว่าเป็นขนาดยังมาห้อนอย่างทีแม่ก็แค่ถาม
ที่แรกนึกว่ามันเพชรบักกะดัน บอกบ่ได้เราเป็นคนจังซั่น
ทำไมถึงเป็นอย่างนี้กันแม่ว่าน่ะแม่อุตส่าห์ว่าไปจอดไปจูนแล้วทุกอย่างให้มันมีคนเข้ามาปล่อยคนมันให้เขาได้มีความสุขกันนะวัดอรุณนะ
โอ้บัดนี้คือโอเคแล้วเนาะเออเอาโอเคเอาสบาย
โอเคแม่บ่มีหยังแล้วแม่บอกพ่อว่าหาดีๆพระทาเจ้าไปหลงสายนี่แม่มัดดึกๆเมื่อคืนนี่น่ะแล้วแม่บอกว่าแม่มีโอกาสแม่จะคุยกับพระเล็กพระนุ่ม
เออ บ่เป็นหยัง
แม่บ่มีหยังหลวงพ่อก็โทรหาแม่แม่ก็เลยบอกว่าเพิ่นก็ถามก็แค่ถามเท่านั้นล่ะแต่ว่าขึ้นมาโล่งโล่งเลยเอานี่อย่างเราผ่านถึงห่มต่อพอดีแม่ว่า
แต่ว่าเด็กน้อยบ่เคยรัก
อย่านะอย่าพากันร้อนอย่าพากันร้อน
จักแล้ว
แม่บ่มีอย่างเด้อ
ขึ้นชื่อว่าเพชรขึ้นชื่อว่าเพชรโอ้โห
ไม่ใช่ไม่เพชรจริงๆทำตั้งแต่สมัยนู้นแต่บางนี่แม่หา ก่อนแม่ว่านะแล้วว่าของมันไปกองอยู่บนสงสัยบักหลามันจะไปดึงเด็กน้อยมันดื้อเนาะมันจะไปดึงแล้วก็ยู่เข้ายู่ออกไม่เขาไม่หยิบ
แต่คำว่าหยิบมา
ครับสามรอบแล้วเรียนเชิญเข้าไปในด้านในเลยนะ
ก็ดีแล้วล่ะ เพราะว่า
สาธุขอให้เห็น
ครับจะได้เริ่มพิธี
เออนั่นแหละขอให้เห็นแม่ก็ว่าขอให้เห็นสาธุ
คือ
ครับเรียนเชิญด้านในครับ
เป็นแสงขวางนะ ของเพิ่นน่ะ
แต่ถามแล้วบ่มี
ในพรุ่งนี้ในช่วงขณะเดียวกันนั้นถ้า
นั่นแหละไม่มีอะไรเลยเขาไม่ได้เอาคือไม่เอาคือแม่ถาม
ใครนำ
โหถามมือซื้อ
เจตนาก็ถามซื่อๆ
กับข้าวมาก็ เตรียม
แม่นอยู่
แม่บ่ได้มีหยัง
ได้เลย นะเพราะว่า
ซุ้มวัดถัดห้องขึ้นมาลงจงเจงทั้งพระสงฆ์
พิธีการก็ใช้เวลาประมาณ 10กว่านาที
แต่ศูนย์ทางนี้มา
ทั้งนั้น
นะครับ10กว่า
บ่ได้ยิน
ศูนย์นี่ก็เสียงแทรกมาเอาแม่ว่า
นาทีและพิธีการก็คือ เมื่อพร้อมแล้วนะก็จะได้เรียนเชิญคุณสุกัญญา
เอามันเป็นอีหยังกันเนาะบัดนี้พ่อแหละได้ยินแล้วเป็นตำรวจแล้วเห็น
แม่แล้วก็
สุสัมพันธ์
ใจดีแล้วว่าสิล่ะ
แม่
จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยจากนั้นก็จะได้พร้อมกันไหว้พระรับศีล
โอ้ยว่าแบบนี้ ไม่ดีแล้วแค่เราถาม
ไปบอกพ่อไม่ว่าจบแล้วแล้วก็อ่อนลงแล้วแล้วก็โอเค
หลังจากที่ พระคุณท่าน
บอกเพื่อนนะแม่ไม่มีอะไร
ให้ศีลเสร็จแล้ว
โอเคอ้ายบัดนี้แล้ว
คือถ้าสมมติว่ามันหายก็หายไป
เราก็จะได้ร่วมกันถวาย ผ้าสามัคคีเพื่อเป็นการสมทบ
บัดนี้แม่เฮ็ดงานบ่เป็นตาเฮ็ดได้แม่มันบัดแม่มันกับคน
บอก
ใน
บ่คือกัน
เขานะบอกหน่อยนะเมื่อเช้า
การ เอาบุญ
แต่ว่า
ว่าจะไลน์ไปแล้วแม่กับข้าทำบุญ
ยก
คือจบมาแล้ว
จบแล้วบอกเขาคือแม่ถามว่าไอ้ตัวน้อยมันดื้อ
ประตูโขงหรือว่าประตูวัด เราของท่าน
มันได้ไปดึงไหมเพราะว่าของมันไปอยู่ลิ้นชักยู่ไปพุ่นทั้งเบิดและมือวานนี่เราเสี่ยวมาใส่แล้วชอบหาพอเห็นแล้วคนเละแบบนี้นะนั่นแหละเท่านั้นเด้อพะเลงเด้อ
โอ้เจ้าก็เห็นอยู่แล้ว โอเคครับว่าจบแล้ว
ไม่มีอะไรนะไม่มีอะไรบอกหน่อยด้วยบอกหน่อยบอกว่าหนุ่มไม่มีอะไร
โอเคครับ ครับครับ เดี๋ยววันสบายแล้ว ครับ ด็อก โอ้ยเป็นญาติ <laughs> โอ้ย ด็อกเตอร์ ว่าจะไปกินอยู่
ไปแม่พักก็ไปแม่
จักแล้ว จักย่ามใดพุ่นละบางๆพุ่นละ
บ้าก็พากันไป พี่
เรียกแม่น้ำเนี่ยนะ
เออ
ทำแบบไหน
<laughs> นี่โยมแม่อาตมานี่2485ยังสวยเหมือนเดิม
83
นี่ก็จะ ขอเจริญพรญาติโยม ที่เข้ามาดูในครั้งนี้ก็ ไว้เจริญสุขในธรรมเด้อสาธุวันนี้ จะเริ่มงานแล้ว